เพื่อนๆครับ ถ้าฝันของคนคนหนึ่งสามารถทำนายหายนะและมหันตภัยระดับโลกล่วงหน้าได้ เป็นเพื่อนๆจะเชื่อกันไหมครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความฝันของนักวาดการ์ตูนหญิงชาวญี่ปุ่นท่านหนึ่ง ที่เคยทำนายแผ่นดินไหวฟุกุชิมะล่วงหน้าไว้เป็น 10 ปีแบบตรงเป๊ะๆ ฝันเห็นเหตุการณ์การตายของเฟรดดี้เมอร์คิวรีจากวงควีนและเจ้าหญิงไดอาน่า แถมยังเคยทำนายโควิดไว้ล่วงหน้าตั้งแต่ปี 95 แล้ว โห นี่มันยิ่งกว่าหมอดูแล้วนะครับ คนคนนี้ครับมีชื่อว่า ryotatsuki เป็นนักเขียนชาวญี่ปุ่นผู้โด่งดังที่กลายเป็นที่รู้จักจากคำทำนายในความฝันของเธอ และว่ากันว่าในบรรดา 15 คำทำนายของเธอเป็นจริงไปแล้วถึง 13 เหตุการณ์ด้วยกัน เหลือเพียงอีกแค่ 2 เหตุการณ์เท่านั้นครับที่ยังไม่เกิดขึ้น ซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับคือฝันที่คนญี่ปุ่นและคนทั่วโลกกำลังจับตาดูอยู่นั่นก็คือ ฝันที่บอกว่าในวันที่ 5 กรกฎาคม ปี 2025 จะเกิดมหันตภัยครั้งใหญ่ ภูเขาไฟใต้ทะเลปะทุขึ้น ตรงบริเวณทะเลระหว่างญี่ปุ่นกับฟิลิปปินส์พร้อมผลกระทบที่จะกระจายเป็นวงกว้างไปหลาย ๆ ประเทศ ซึ่งเธอได้บันทึกไว้ว่า เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นในวันที่ 5 กรกฎาคม ปี 2025 เวลาตี 48 นาที เอ๊ะนี่มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญ หรือเป็นการเตือนล่วงหน้ากันแน่นะ เรื่องนี้นะครับอาจจะดูเหลือเชื่อ แต่บอกเลยว่าข้อมูลที่อยู่ในฝันของเธอ ดันไปตรงกับแผนรับมือภัยพิบัติของรัฐบาลญี่ปุ่นอยู่หลายจุดด้วยกันครับ จนนักวิทยาศาสตร์และคนทั่วไปนะครับ ก็ได้เริ่มตั้งคำถามกันแล้วครับว่า หรือฝันนี้จะเกิดขึ้นจริงอีกครั้งกันนะ แค่ฟังก็น่าขนลุกกันแล้วใช่ไหมครับ เพราะว่าฝันของเธอนั้นแม่นจริง ๆ และเคยเกิดเหตุการณ์ในอดีตมาหลายครั้งแล้วครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับว่า ryotatsuki นั้นเป็นใคร เธอทำไมถึงได้ฝันถึงเหตุการณ์ต่างๆ ถึงภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นทำนายอนาคตได้ล่วงหน้าจริงหรอ สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงการเข้าใจผิดของผู้คนหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ มาที่เรื่องแรกกันก่อนเลยครับว่า ryotatsuki คือใคร ryotatsuki นะครับเป็นนักวาดการ์ตูนหญิงชาวญี่ปุ่นที่มีนิสัยชอบจดความฝันทุกเช้าเหมือนบันทึกไดอารี่ และหลังจากสะสมความฝันมานานถึง 15 ปี เธอก็รวมมันออกมาเป็นหนังสือที่ชื่อว่า อนาคตที่ฉันเห็นหรือวาตาชิกะมิตามิไรเนื้อหาข้างในนะครับเป็นภาพและคำอธิบายความฝันหลายร้อยเหตุการณ์เลยครับ ที่เธอบอกว่ามันน่าจะเกิดขึ้นจริงในอนาคต ซึ่งน่าประหลาดใจมากครับที่หนังสือเล่มนี้ถูกตีพิมพ์ครั้งแรกในปี 1999 เป็นช่วงเดียวกันกับที่คนทั้งโลกกำลังกังวลคำทำนาย วันสิ้นโลกของนอสตราดามุสที่เคยระบุไว้ในบทกวีว่า เดือนกรกฎาคมปี 1999 ฟ้าจะส่งราชาแห่งความหวาดกลัวลงมา จนหลายคนนะครับคิดว่าจะเกิดหายนะครั้งใหญ่ขึ้นเลย แต่สุดท้ายโลกก็ไม่ได้แตกไปในปีนั้นนะครับคำทำนายของนอสตราดามุสก็เลยถูกกลายเป็นเรื่องขำขันไป และการ์ตูนของ ryotatsuki ที่วางขายในช่วงเวลาเดียวกันนั้นกลับถูกมองว่าเป็นการจับกระแสหลอกขายของไปซะงั้น แม้เธอจะบอกว่าทุกอย่างในเล่มคือความฝันจริงๆก็ตาม จนกระทั่งในวันที่ 11 มีนาคมปี 2011 แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่โทฮุได้เกิดขึ้นจริง ที่ถือว่าเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติที่รุนแรงติดอันดับโลกครั้งหนึ่งเลยนะครับ ตรงกับหนึ่งในความฝันที่เธอบันทึกไว้เมื่อปี 1996 ว่า ในวันนี้จะเกิดแผ่นดินไหวระดับ 9.0 ตามด้วยสึนามิถล่มฝั่งตะวันออกของญี่ปุ่น พอเรื่องนี้เกิดขึ้นจริง หนังสือของเธอครับ จู่ๆก็กลายเป็นของหายากขึ้นมาทันที ราคาประมูลในญี่ปุ่นพุ่งสูงถึง 100,000 เยน แถมเธอนะครับยังเคยบอกไว้ว่า เคยฝันถึงการตายของเฟรดดี้ เมอร์คิวรีและเจ้าหญิงไดอาน่า รวมถึงเหตุการณ์ระบาดของไวรัสในปี 1995 ที่ดันคล้ายโควิดในอนาคตที่พวกเราได้เผชิญกันไปด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับทำให้ผู้คนเริ่มหันกลับมาอ่านความฝันของเธออย่างจริงจัง จนเกิดการถกเถียงกันว่าฝันของเธอนั้นอาจจะไม่เพ้อเจ้ออีกต่อไป ทีนี้นะครับเรามาขยายความของฝันวันที่ 5 กรกฎาคมปี 2025 กันครับว่า เอ๊ะ มันคือเหตุการณ์อะไร เขาได้เห็นเหตุการณ์อะไรในความฝันนั้นนะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับเป็นหนึ่งในความฝันที่ผู้คนเนี่ยกำลังพูดถึงกันอยู่มากๆเลยนะครับในตอนนี้ เรื่องราวนะครับมันเริ่มในคืนวันที่ 5 กรกฎาคมปี 2021 ซึ่งเป็นคืนที่เธอได้ฝันถึงเรื่องราวนี้ครับ เป็นภาพฝันที่เธอได้บันทึกไว้ว่า ฝันนี้จะเกิดขึ้นในกรกฎาคมปี 2025 ในฝันของเธอนะครับ เธอเห็นเหมือนพื้นทะเลใต้มหาสมุทรแปซิฟิกปูดขึ้นมาอย่างรุนแรง เหมือนมีภูเขาไฟหรือระเบิดอะไรบางอย่างใต้ทะเล จากนั้นก็เกิดสึนามิยักษ์ถล่มประเทศรอบๆ แบบไม่ทันตั้งตัวรวมถึงญี่ปุ่นด้วย แล้วฝันนี้นะครับไม่ได้เกิดเพียงแค่ครั้งเดียว เธอฝันครั้งแรกนะครับในตอนที่เธอเดินทางไปอินเดีย ในฝันของเธอ เธอเห็นภาพน้ำทะเลกำลังเดือด เป็นของเหลวเหนียวๆเหมือนแกงกะหรี่กำลังเดือดปุดๆอยู่ในหม้อ พร้อมกับเห็นพื้นทะเลใต้ญี่ปุ่นค่อยๆถูกดันเข้ามาเหมือนภูเขาโผล่กลางทะเล ในตอนนั้นนะครับ เธอยังไม่แน่ใจว่าเป็นภูเขาไฟระเบิด หรือเป็นเพียงแค่การทดสอบระเบิดใต้น้ำ แต่สิ่งหนึ่งที่เธอรู้ก็คือมันไม่ปกติ หลังจากกลับมาที่ญี่ปุ่นนะครับ เธอก็ฝันแบบเดิมซ้ำๆซ้ำๆอีกครั้งเรื่อยมา แต่ว่าในครั้งนี้นะครับ เธอรู้สึกว่ามันชัดเจนกว่าเดิมหลายเท่าเลยครับ ในฝันครั้งนี้นะครับ เธอก็ได้เห็นช่วงเวลาที่เกิดขึ้นเลยก็คือ 5 กรกฎาคมปี 2025 เธอได้เล่าว่า เธอนั้นเหมือนลอยอยู่ในอวกาศ มองเห็นโลกทั้งใบจากมุมสูงแบบ Bird's Eye View เหมือนกำลังใช้ Google Earth และค่อยๆซูมลงมา จากนั้นจุดโฟกัสของภาพก็พุ่งไปที่มหาสมุทรแปซิฟิก ระหว่างญี่ปุ่นกับฟิลิปปินส์บริเวณเดิมเลยครับ พื้นทะเลตรงนั้นปูดขึ้นมาอีกครั้ง เกิดการแยกตัวออก และถัดมาไม่นาน ก็เกิดคลื่นยักษ์ขนาดมหึมากระจายทั่วไปทุกทิศทาง ซัดเข้าไปใส่ประเทศต่างๆ แบบไม่ทันตั้งตัวกันเลย ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น ไต้หวัน ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย เกาหลี ประเทศในแถบมหาสมุทรแปซิฟิกโดนหมดเลยครับ แต่ที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่คลื่น สิ่งที่เธอเห็นก็คือ พื้นทะเลที่โผล่ขึ้นมา มันกลับไม่ยุบลงไปเลย มันกลายเป็นแผ่นดินใหม่ขนาดใหญ่ที่เชื่อมระหว่างฮ่องกง ไต้หวัน ฟิลิปปินส์เข้าด้วยกันเป็นผืนเดียว ราวกับแผนที่โลกทั้งแถบนั้นถูกเปลี่ยนไปเลยครับ ในหน้า 83 ของหนังสือนะครับ เรียวเขาได้วาดภาพสเก็ตความฝันเอาไว้ด้วยนะครับ ซึ่งเธอวาดด้วยมือ เป็นภาพประเทศญี่ปุ่น และจุดกลมๆที่อยู่ใต้ประเทศญี่ปุ่น เธอระบุไว้ว่านี่แหละคือจุดศูนย์กลางของการปะทุในครั้งนี้ ที่จะส่งผลให้เกิดสึนามิกระจายไปทุกทิศทาง รวมถึงเธอยังได้วาดถึงมังกร2ตัวที่เธอฝันเห็นว่า มีเจ้ามังกร2ตัวได้ว่ายเข้าไปยังจุดที่เกิดการระเบิดขึ้นด้วยครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆลองสังเกตกันดีๆนะครับ ใต้ภาพที่เธอสเก็ตเอาไว้ เธอระบุเขียนไว้อย่างชัดเจนว่า ฝันนี้เป็นฝันที่เห็นในวันที่ 5 กรกฎาคมปี 2021 ไม่ใช่ 2025 และเวลาตี 4:18 นาทีคือเวลาที่เธอตื่นขึ้นมาครับ ทั้งหมดนี้นะครับคือฝันที่เธอจะบอกว่ามันอาจจะเกิดขึ้นจริงในเดือนกรกฎาคมปี 2025 โดยไม่ระบุวันที่ แต่เนื่องจากวันที่เธอฝันนั้นคือวันที่ 5 กรกฎาคม และเวลาตี 4:18 นาทีเป็นเวลาที่เธอตื่น บวกกับประสบการณ์ในอดีตที่วันและเวลาในฝันของเธอนั้นมักจะตรงกับเหตุการณ์จริงที่เคยเกิดขึ้น ผู้คนก็เลยต่างกันพาตีความกันไปว่า มหันตภัยใหญ่ครั้งนี้จะเกิดขึ้นในวันที่ 5 กรกฎาคมปี 2025 นั่นเองครับ และใช่ครับ มันคือเดือนนี้ และเป็นอีกไม่กี่วัน ต่อจากนี้ที่เพื่อนๆกำลังดูคลิปนี้อยู่นั่นเอง ทีนี้เรามาดูฝั่งนักวิทยาศาสตร์กันบ้างครับว่าเขาพูดยังไงเกี่ยวกับความฝันของเธอกันบ้าง หลายคนนะครับฟังมาถึงตรงนี้อาจจะคิดว่า เอ๊ะฟังดูหลอนๆ มันก็แค่ฝันไหมนะ แต่สิ่งที่ทำให้คนญี่ปุ่นเริ่มกลัวฝันนี้นะครับไม่ใช่แค่เพราะเธอเคยทำนายถูก แต่เพราะดันไปตรงกับแบบจำลองวิทยาศาสตร์ของรัฐบาลญี่ปุ่นแบบเป๊ะๆ โดยเฉพาะร่องลึกนันไกที่อยู่ในใต้มหาสมุทรแปซิฟิก ที่นั่นคือจุดที่นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ไว้ว่ามีโอกาส 80% ที่จะเกิดแผ่นดินไหวขนาด 8-9 ภายใน 30 ปี และถ้ามันจะเกิดขึ้นจริงในฤดูหนาวตอนเย็นๆที่ผู้คนกำลังกลับบ้านนะครับ รัฐบาลได้ประเมินเอาไว้ว่าผู้เสียชีวิตอาจมีมากถึง 300,000 คน บาดเจ็บถึง 950,000 คน ต้องอพยพกว่า 1.2 ล้านคน ความเสียหายทางเศรษฐกิจกว่า 270 ล้านล้านเยน เพราะงั้นนะครับ ถึงแม้ว่าฝันนั้นจะดูเหนือความเป็นจริงไปก็ตาม แต่สถานที่และลักษณะเหตุการณ์ที่เธอได้เล่าเอาไว้ กลับไปตรงกับสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์กังวลอยู่จริงๆครับ เรามาดูฝั่งคนญี่ปุ่นกันบ้างครับว่าเขาคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้นะครับ บางคนนะครับเรียกเธอว่าเป็นบาบาวังก้าแห่งญี่ปุ่น บางคนก็บอกว่าเธออาจเข้าถึงจิตใต้สำนึกรวมของมนุษย์ ที่ทำให้เห็นอนาคตใน Parallel World หลายคนในญี่ปุ่นเริ่มกังวลจนถึงขั้นยกเลิกเที่ยวบินจากฮ่องกง ยกเลิกที่พัก บางคนไม่กล้าเดินทางเข้าญี่ปุ่น ทั้งที่จริงๆแล้วคุณเรียวทัตสึกิได้เพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์ในเดือนนี้ไว้ว่า
ズバッと言ってしまうと、7月5日は何も起こらない。
พูดกันแบบตรงไปตรงมาเลยนะ วันที่ 5 กรกฎาคมจะไม่เกิดอะไรขึ้นหรอก วันที่ 5 กรกฎาคมไม่ใช่วันที่จะเกิดอะไรขึ้น เป็นเพียงวันที่ฝันไม่ได้หมายความว่าจะเกิดภัยพิบัติ เธอบอกว่าหนังสือเล่มก่อนถูกเร่งให้เขียน บางส่วนเป็นการถอดคำพูดมาจากการสัมภาษณ์ เธอเองก็รู้สึกไม่เป็นไปตามใจตัวเองเลยครับ เธอเองนะครับก็ได้เพิ่งออกหนังสือเล่มใหม่ที่ชื่อว่าเทนชิโนยุยกงหรือพินัยกรรมของเทวทูต ซึ่งพูดถึงประสบการณ์ชีวิตของเธออีกด้วย บางคนนะครับก็มองว่าทัตสึกิเนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่ได้ต้องการให้ผู้คนเนี่ยมาหวาดกลัวกับเหตุการณ์ในที่เธอได้คาดการณ์เอาไว้นะ แต่สิ่งที่เธออยากให้ผู้คนเนี่ยสนใจก็คือการเตรียมตัวครับ เพราะว่าญี่ปุ่นนะครับถือเป็นประเทศในอันดับต้นๆที่มีโอกาสเกิดแผ่นดินไหวสึนามิภัยพิบัติได้ทุกเวลานั่นเองครับ ดังนั้นไม่แปลกเลยครับที่ผู้คนเขาก็จะมองว่าอาจจะเกิดจากจิตใต้สำนึกที่ตัวเธอเองหรือแม้กระทั่งคนญี่ปุ่นเนี่ยเคยประสบภัยในอดีตมาก่อนแบบมันฝังใจอะเนาะว่าแบบเราเคยเจอเหตุการณ์ต่างๆนะ มันมีเหตุการณ์แบบนี้ปลูกฝังอยู่นะเขาเล่าต่อกันมานะ มันก็คืออยู่ในจิตใต้สำนึกของเธอก็เป็นได้ คนญี่ปุ่นบางส่วนก็บอกว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่การแก้ไขคำทำนายเลย เธอเขียนไว้ชัดครับว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นก็น่าจะเป็น 5 กรกฎาคมเนี่ยแหละ และในฝันก็แค่พูดว่ากรกฎาคมเท่านั้น จริง ๆ แล้วมันไม่ได้ระบุวันที่ไว้ด้วยนะครับ ทุกคนดันตีความกันผิดไปเองคำว่าภัยพิบัติครั้งใหญ่ก็ดันถูกแปลเป็นมหันตภัยไปโดยไม่รู้ตัว บางคนนะครับถึงขั้นเปรียบเรื่องนี้กับยุคที่คำทำนายของนอสตราดามุสโด่งดัง บอกว่าแม้ผู้เขียนสำนักพิมพ์ หรือสำนักข่าวต่างๆ เอาไปพูดยังไงเนี่ยเขาก็ได้กำไร แต่เขาก็มองว่าถ้าเรื่องนี้ช่วยกระตุ้นให้คนเตรียมตัวเตรียมใจ ถือว่าเป็นเรื่องที่มีประโยชน์ต่อทุกคนครับ และหัวหน้ากรมอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นก็ออกมาย้ำว่าตามหลักวิทยาศาสตร์ในตอนนี้ยังไม่มีการพยากรณ์วัน เวลาและขนาดของแผ่นดินไหวได้อย่างแน่ชัด ข้อมูลแบบนี้จึงจัดเป็นข่าวลวง แต่เขาก็ได้เสริมไปนะครับว่าอยากให้โอกาสนี้เนี่ยทำให้ผู้คนนั้นตระหนักและเตรียมตัวและระมัดระวังมากขึ้นก่อนที่เหตุการณ์ต่างๆ มันจะเกิดขึ้นนั่นเองครับ ทีนี้เรามาสรุปกันหน่อยดีกว่าครับว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่ผมได้เล่าไปเนี่ยเราควรเชื่อมันหรือเปล่า ไม่มีใครบอกได้100%นะครับว่าสิ่งที่ ryotatsuki ฝันเห็นนั้นจะเกิดขึ้นจริง จะเป็นจริงหรือไม่ ถ้าเรามองในมุมของการเตรียมตัว เตรียมพร้อมรับมือ มันก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่าบางทีความฝันก็อาจไม่ใช่แค่เรื่องเพ้อเจ้อแต่มันอาจเป็นคำเตือนบางอย่างจากธรรมชาติหรือจิตใต้สำนึกของคนเราที่เคยกลัวและเคยประสบภัยในอดีตทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ เราต้องระมัดระวังแล้วเราต้องตระหนักอยู่ตลอดเวลานะ เรื่องนี้จะจริงหรือไม่จริงตอนนี้ยังไม่มีใครรู้นะครับ แต่ที่แน่ๆภัยพิบัติไม่เคยเตือนเราล่วงหน้านะครับ การรับรู้ข้อมูลเอาไว้ เตรียมตัวไว้และไม่ประมาทถือเป็นทางรอดเดียวที่เราทำได้ดีในตอนนี้ครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดยังไงเกี่ยวกับฝันของคุณ ryotatsuki กันบ้าง คิดว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นจริงไหม หรือมันเป็นเพียงคำเตือนของเราให้เรารู้สึกว่า เอ้ย เราต้องตระหนักระมัดระวังเอาไว้นะ ตอนที่มาร์กนะครับได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับคุณ ryotatsuki ให้กับเพื่อนๆฟัง อาจจะมีเนื้อหา ข้อมูล หรือส่วนใดที่พูดไปแล้วฟังมึนๆงงๆ ยังไงมาก็ขออภัยอย่างสูงไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ฟังแล้วรู้สึกว่าเอ๊ยยังมีเนื้อหาบางส่วนยังขาดยังผิด อยากแก้ไขอยากเล่าอะไรเพิ่มเติมในคอมเมนต์สามารถพิมพ์ในคอมเมนต์เล่าให้มาฟังได้เลยนะครับ มาพร้อมที่จะอ่านคอมเมนต์ของทุกคนครับ และไว้พบกันใหม่กับเรื่องราวสุดแปลกจากประเทศญี่ปุ่นในคลิปหน้ากันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กด Follow ไว้กับช่อง JapanSalaryman TV ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม